สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พวกเราสองคนในสำนักงานข่าวบอลเมนูนะครับกับรายการเมนูทีเด็ดครับพี่
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ผมเจ้าชายละมาครับพี่
ครับผมออดดี้ครับ
ก็เราสองคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ครับ
อ่า วันนี้เราจะมา
วิเคราะห์กันนะครับมาดูกัน
อ่าของคู่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ
ก็เป็นของเอาเริ่มต้นกันที่กลุ่ม F ก่อน
ครับผม
นะครับอ่าก็คู่แรกเป็นสโลวาเกียกับอิตาลี
ครับพี่
ครับ ของเรียวมะเป็นไงเรียวมะต่างประเทศเขาว่าไงบ้าง
คู่สาม คู่สามทุ่มนะครับสโลวาเกียอิตาลีเนี่ยผมตามดูไปต่างดูของเว็บต่างประเทศแล้วเนี่ยเขาให้อิตาลีเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
มีภาษีดีกว่าเก้าหนึ่งเลยพี่
โอ้ค่อนข้างเยอะนะ
ครับแล้วสถิติเป็นไงบ้างครับพี่
นะถ้าเทียบกันแล้วครับ แต่
พี่ว่าความเห็นเป็นไงบ้าง
จริง ๆ แล้วเนี่ยสโลวาเกียเนี่ยนะครับกับอิตาลีนี่พูดตรงตรงๆเลยก็ว่า
อืม
ผมค่อนข้างเห็นด้วยกับเว็บต่างประเทศนะ
อ่า
อิตาลีมีภาษีดีกว่าจริง แต่จะถึงหนึ่งเก้าไหม
อ่า
อ่าจะดูแค่นั้นนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วสโลวาเกียจริงๆ ถ้าดูตามคะแนนเนี่ยตอนนี้ปารากวัยอันดับหนึ่งมีสี่แต้ม
ครับ อืม
กราฟอิตาลีมีสองแต้ม แล้วก็นิวซีแลนด์มีสองแต้ม ปารากวัยเออสโลวาเกียเนี่ยมีหนึ่งแต้ม
อืม
ถ้าพรุ่งนี้สโลวาเกียชนะอิตาลี
ครับ
ก็มีโอกาสเข้ารอบ
มีมีโอกาสเข้ารอบอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
อ่า แล้วต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับ
นะครับ
เพราะว่าปารากวัยกับนิวซีแลนด์ก็มีคะแนนอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับผม
ครับส่วนกราฟต่างประเทศนะครับพี่ผมเห็นแล้วตอนนี้ยังน่ากลัวน่าน่าเป็นห่วงอิตาลีอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาชนะแน่แต่ชนะเอ่อเกินไปหนึ่งเก้าหรือเปล่านะต้องคิดดูอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ก็ผมดูว่าอ่าตัวเนี้ยครับภาษีที่มันดีกว่าเนี่ยมันค่อนข้างสูงไปนิดนึง
อ่า อ่า
นะครับ
แต่ผมให้เครดิตเขาหน่อยละกัน
นะ
อ่า ผมถ้าผมดูพรุ่งนี้ผมเลือกเชียร์นะพี่ผมเลือกเชียร์อิตาลีครับ
ครับผม ครับยังไงก็ไม่แพ้
อืมยังไงไม่แพ้ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้น ผมว่ายังไงอิตาลีไม่น่าแพ้สโลวาเกีย
ตรงกันเนาะ
มีสิทธิ์ชนะด้วยซ้ำ
อ่า ตรงกัน
ครับผม
ครับ ก็เป็นว่าคู่สองครับของคู่สามทุ่มก็คือปารากวัยกับนิวซีแลนด์
ใช่แล้ว
ครับ อ่าเอาดูเรามาดูสองทีมสองครั้งที่ผ่านมาของเขาก่อน
ก็สองครั้งที่ผ่านมานะครับปารากวัยก็แข่งหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็มีสี่แต้มนะครับอ่าแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยแข่งสองก็เสมอสองมีสองแต้มนะครับ
ครับ อืม
พรุ่งนี้ผมกำลังจะมองว่าคู่นี้ปารากวัยค่อนข้างลอยตัว
อืม
อยู่ตัวนะครับแล้วก็
อยู่ตัว
นิวซีแลนด์เนี่ยเน้นแน่นอนเพื่อที่ว่ามีโอกาสเข้ารอบ
ใช
คืออย่างน้อยอย่างน้อยเขาเนี่ยเขาน่าจะชนะไว้ก่อน
่ อ่า
เน้นชนะปารากวัยไว้ก่อนปารากวัยพรุ่งนี้น่าจะมาค่อนข้างรัดกุมนิดนึง
ครับ อืม
นะครับอาจจะแบ่งแต้ม
จะมีจะมีพลิกได้ไหมพี่ เพราะว่าจากคะแนนแล้วเนี่ยเอ่อสโลวาเกียมีอยู่
ครับผม อ่าหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มใช่ไหมครับถ้าแพ้อิตาลีก็คือมีแค่หนึ่งแต้ม
ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่านิวซีแลนด์เนี่ยไปชนะปารากวัยอะพี่
ครับผม
ก็ปีนี้ห้าแต้มเลย
เท่ากัน ประตูได้เสียเท่ากันด้วย
อ๋อ อ๋อรู้จักกันแล้วลุ้นจะไปวัดกันยังไงเนี่ยลุ้นได้ยิงยิงใครเยอะเยอะกว่ากันใช่ไหม
มันอยู่ อ่า จริงๆแล้วเขานับอ่านับประตูยิงได้แต่ว่าอีกทีก็ต้องมาดู
อืม
head to head
อ่า ว่าทั้งสองทีมเจอกันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
อ่า ส่วนกราฟของต่างประเทศนะครับ คู่ปารากวัยกับนิวซีแลนด์นะพี่นะ
ครับผม
เอ่อ ดูแล้ว ปารากวัยมีสิทธิ์ชนะได้ครับแล้วก็น่าจะชนะ
ภาษีเป็นไงบ้าง
ภาษีคือหนึ่งเก้าครับ
ภาษีหนึ่งเก้า
นำนำเหนือกว่านิวซีแลนด์หนึ่งเก้า
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยกราฟเนี่ยคือเห็นได้ชัดและดิ่งลงแล้วคราวนี้เนี่ยปารากวัยต้องยิงสองประตู
ขึ้นไป
อ่าซึ่งผมเห็นด้วยกับเว็บต่างประเทศว่าปารากวัยเขาจะเก็บหนึ่งหนึ่งลูกได้ละ
อ่าครับผมครับ
ตุนไว้ก่อน ครับ
ผมผมมาดูว่าส่วนตัวผมเนี่ยปารากวัยเนี่ยพรุ่งนี้ค่อนข้างเกมรัดกุมแน่แต่ว่านิวซีแลนด์เนี่ยต้องการบุกผมกลัวว่าจะเป็นช่องว่างให้ปารากวัยเล่นงานเอาซะก่อน
อืม อ่าใช่ใช่
นะครับเพราะว่าเกมเกมจริงๆแล้วจริงๆแล้วนิวซีแลนด์เนี่ยต้องการชนะอย่างสูงที่เข้ารอบแต่ปารากวัยเนี่ยลอยตัวอยู่แล้ว
ก็น่าจะมี ครับ อ่าอ่าสรุปแล้วก็ตอนนี้เราก็เห็นตรงกันอีกอ่าก็คือพรุ่งนี้เราจะเชียร์ปารากวัยกันนะครับ
ผมว่าค่อนข้างเห็นตรงเห็นตรงกันอยู่ครับผม ผมเห็นตรงกันกันเร็วมากครับผมปารากวัยครับ
อ่าก็ หมดสองคู่ละเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกกลุ่มหนึ่ง
วันนี้ ครับผม
ของคู่ของพรุ่งนี้เหมือนกัน
ใช่ครับก็เดี๋ยวมาติดตามกัน
ครับก็ ก็ยังไงก็ฝากเว็บไซต์ของเราไปด้วยคือ
ครับผมเว็บไซต์ ballmenu ดอท
บอลเมนูดอทคอมก็มีทั้งบทวิเคราะห์บทความข่าวสารอัปเดตตลอด
คอมครับผม ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วก็กิจกรรมอ่า
ใช่ครับรวม รวมถึงทีเด็ดของเรา
อ่า
รายการของเรา
ก็เข้ามาดูด้วยครับ
ก็ฝากแฟนๆไว้ติดตามหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมครับผมเจ้าชายธรรมะครับ
ครับผมออดดี้ครับผม
ก็ลากันไปก่อนครับพบกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa.